รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2565 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายสุพินิจ ศรีพุทธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง ข้อมูลส่วนตัว นายสุพินิจ ศรีพุทธา อายุ 45 ปี อายุราชการ 18 ปี ปัจจุบันเป็นข้าราชการวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อันดับคศ3 อัตราเงินเดือน 44,310 บาท เกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2579 สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด-19 ระบาด ที่มีการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อสูงขึ้นทุกวัน ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติที่โรงเรียนไม่สามารถดำเนินการได้ โรงเรียนบ้านโคกสว่างมีแนวคิด การเรียนรู้จะไม่หยุดนิ่ง แม้ว่าการเรียนการสอนที่โรงเรียนจะต้องหยุด เราควรเปลี่ยนให้ทุกๆสถานที่กลายเป็นโรงเรียน เพราะการเรียนรู้ยังต้องดำเนินอยู่ แม้นักเรียนในโรงเรียนจะไม่สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติ สำหรับโรงเรียนบ้านโคกสว่างแล้ว ความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้า ในสถานการณ์โควิด-19 เท่านั้น แต่ควรเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนให้ดีกว่าเดิม ดังนี้ 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้สอนคำนึงถึงการยืดหยุ่นโครงสร้างเวลาเรียน และจัดรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ออกแบบหน่วยการเรียนรู้และมีแผนการสอนที่เหมาะสม สนับสนุนครูจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบผสมผสาน Based Learning การนับชั่วโมงการเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้านของนักเรียน จากการทำใบงาน ชิ้นงาน ค้นคว้าด้วยตนเอง และชั่วโมงที่ครูและนักเรียนทำกิจกรรมร่วมกัน 2. ด้านการบริหารหลักสูตร มีการปรับกระชับหลักสูตร ปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด และสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทราบ จึงให้คุณครูบูรณาการในมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกัน รวมทั้งผ่อนคลายตัวชี้วัดและโครงสร้างของเวลาเรียน จะสามารถช่วยลดความกดดัน ทั้งครูผู้สอน นักเรียน ผู้ปกครอง และยังคงคุณภาพไว้ได้ 3. การประเมินเพื่อการพัฒนา เพื่อไม่ให้นักเรียนเสียโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะ และการประเมินซึ่งทำให้เกิดการเรียนรู้ของเด็ก โดยครูเปิดโอกาสให้เด็กคิดถึงกระบวนการเรียนของตนเอง กระบวนการนี้จะทำให้เด็กมีความรับผิดชอบ และเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตนเองมากขึ้น รวมถึงเมื่อเด็กเข้าใจตนเอง ก็จะเป็นโอกาสที่จะวางแผนการเรียนรู้ของตนเอง ร่วมกับผู้ปกครองและครูได้ 4. การพัฒนาครู ในสถานการณ์โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้ ครูทุกคนจะต้องเปลี่ยนบทบาทของตนเอง ดังนี้ ปรับรูปแบบดั้งเดิมจากที่เป็นครูผู้สอน ไปเป็นครูผู้สนับสนุนการเรียนรู้ มีการสนับสนุนแพลตฟอร์มเพื่อการพัฒนาครูอย่างยั่งยืน ทั้งเป็นแบบทางการและไม่เป็นแบบทางการ ผลงานที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานณโรงเรียนบ้านกุดกระหนวน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ผลงานที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ถึงปัจจุบัน และนี่คือผลงานที่ประสบความสำเร็จของนายสุพินิจ ศรีพุทธา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ